อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะ อ่ะวันนี้ น้อยจะพาทุกคนมาเก็บมะเขือนะคะ นี่ใกล้ๆกับ อ้อยดำเมอรี่ชาร์ตนะคะ ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวอ้อยดูอ้อยก่อนนะคะ สาม สองสามปีแล้วนะคะสำหรับอ้อยตรงนี้นะคะ ก็ กลบดินให้ ก็ไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าใบเขาจะ ใบเขาเยอะนะคะ แล้วก็ จะกลายเป็น โคนตื้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอขุดแล้วปลูกใหม่นะคะ สำหรับอ้อยเมอริชาร์ดนะคะลำใหญ่ๆเนาะ อ่ะก็มีมะเขือค่ะ มีมะเขือตรงนี้ก็ นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูต้นนี้ปลูกไว้นานแล้วค่ะ ขิงก็งามมากเลยนะคะ ขิงนี่ยาวประมาณ สองสาม ฟุตได้นะคะ ขิง นะคะ ขิง เนี่ยยาวมาก ต้นนี้ก็ยาวค่ะ ขิงนะคะ ขิง ขิงกินใบกับส้มตำอร่อยมากนะคะ นี่ น้อยขุดหลุมอ้อยไว้นะคะ เขางอกตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขิง นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เผือกนะคะ เผือก ก็เป็นหลุมอ้อย เดี๋ยวจะเอาอ้อยมาปลูกนะคะสำหรับหลุมนี้นะคะ อันนี้ก็ตัดแต่งใบเมื่อกี้ก็เลย เห็นว่าทำไมลูกดกอย่างนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ดกมากเลยค่ะมะเขือ มะเขือม่วงกรอบนะคะ นี่นะคะ ดกมากค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย ปล่อยให้น้ำฝน รดราด ให้ธรรมชาติ ให้ฟ้าฝนดูแลนะคะ น้อยไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้รดน้ำต้นไม้มา สองสามเดือนแล้วค่ะ <laughs> ฝนตก ฝนตกดีมากๆเลยนะคะภูเก็ต นี่ที่โคนก็มีค่ะเพื่อนๆ ที่โคนก็มีลูก นี่ค่ะ เป็นมะเขือ มะเขือม่วงกรอบนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปแกงดีกว่า มันเยอะ ตะกร้านี้ไม่รู้จะพอไหมนะคะ ลูกเยอะกว่าตะกร้า ตะกร้าเล็ก เออ นี่ค่ะ เต็มแล้วค่ะ นี่ วางก่อน ยังมีอีกค่ะ เก็บให้หมดเลยนะคะ ลูกเล็กๆอ่อนๆก็เอาไปแกงได้นะคะ แกงได้หม้อหนึ่งเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวซื้อหมูสามชั้นมากะทิ แล้วก็เครื่องแกงกะทิ นี่ นะคะมะเขือ ม่วงกรอบของเรา แค่นี้ก็ได้อีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะสำหรับมะเขือ แกงคั่วมะเขือ หมูสามชั้น ไปแล้วจ้ะวันนี้มาชวนเก็บมะเขือ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูมาชมมาเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ